ค่ะ
ตรวจแพงมากครับนะตรวจยีนตรวจ อะไร health span ตรวจอายุขัยของเซลล์นะครับค่าตรวจพวกนี้แพงหมดเลย
จริงไหมคะ
ยัง
นะครับ
ยังไม่จริง
ค่ารักษาก็แพงเพราะยาแต่ละตัวเนี่ยแพงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนเริ่ม
ไปเข้าเรื่องค่ะ
โอเค
ตรวจว่า
ค่ะ
ครับไป
โอ้โหมันมีสารแพงหรือเปล่านะครับ
ต้อง ถามยังอะไรให้เขานะ
เอาเลย
ไปเลย
แต่จริงๆแล้ว longevity มันมา
อ่า
ถามเรื่องแบบกระแสหมอดู
ทีหลัง anti-aging ในคอนเซ็ปต์ของ
ผู้
ตอน
anti-aging
วิเศษหน่อย
ผู้
จริงๆแล้วสุดท้าย
พี่เก
วิเศษ
อ๋
ของมัน
ท่านผู้วิเศษทั้งหลาย
อ ค่ะ
การตรวจที่
เรามีความยังไงบ้างคะเราเรื่องนี้
คิดเห็นยังไงบ้างครับ
และสามารถปฏิบัติได้และมีทั้งส่วนที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับอย่างเช่นการปรับวิถีชีวิต
คือเกสว่าก็ส่วนตัวไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรนะคะ เราก็แค่รู้สึกว่า
ครับแล้วก็การดูแลฮอร์โมนนู่นนี่นั่นนะครับตัวเองทำงาน anti-aging มานานเข้าใจประเด็นตรงนี้ดีนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรในบทบาทอะเนอะในบทบาทของแต่ละคนเกสว่า ในยุคนี้ค่ะมันก็อาจจะต้องการที่มาที่ไปที่ชัดเจนอะไรแบบนี้
เสร็จแล้วเนี่ยคำว่า wellness มีคนใช้คำว่า wellness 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 คือองค์รวมครับภาพใหญ่รวมทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ anti-aging longevity อาจจะเป็น subset ของ wellness ด้วยซ้ำไปแต่
ส่วนตัวพี่เกเคยเจอแบบผู้พิเศษมาทักทายหรือว่ามาแนะนำให้ทำนู่นทำนี่มันมีไหมครับ
ของ
wellness นี่หมายถึง
ของเกดไม่นะคะถ้าเป็นปกติก็คือเป็นดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
mind body การเดินทาง spirit mind body spirit นะครับ
ก็ปกติเกดว่ามันเป็นของคู่กันอยู่แล้วการทำบุญอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมหมดเลยอโรมาเครื่องสปงสปา wellness หมดเลยนะครับ
ก็ไม่ได้มีใครมาทำให้เราจะต้องไป
ดังนั้นมีคนพูด wellness มีคนพูด
เหมือนไม่ได้มีใครมา recruit เวลาเราทำบุญแล้วก็ทำด้วยจิตศรัทธาทำด้วยความตั้งใจของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
anti aging มีคนพูด longevity ก็ยังไม่ค่อยเห็นว่าอะไรคือรูปธรรม
มันหมดไหมพอมันเกิด
ฝรั่งโดยส่วนตัวคิดว่า anti-aging เป็นโรค
แรงกระเพื่อมสั่นสะเทือน
หมดความเชื่อหมดศรัทธาอะไรเงี้ย
และสรุปแล้วคือการแก้ไขความเสื่อมครับ
เกดว่าไม่หมดหรอกค่ะเกดว่ามันแล้วแต่ตัวบุคคลค่ะ
ตัวเองสนใจ anti-aging เพราะว่า
แล้วก็ต้องพิจารณาเรื่องนั้นอย่างละเอียด จริงๆแล้วอ่ะเรา
ตอน เด็กๆเป็น
ทุกๆการทำบุญหรือทุกๆการตัดสินใจใช้เงินของเราอ่ะ
โรคภูมิแพ้ ก็ไปหาหมอทุกวันทุกเดือนนะครับแล้วก็ติดเชื้อง่าย
ให้ขึ้นอยู่กับสติของเราดีกว่า เนอะดีกว่าว่า
เลยอยากเป็นหมอ
อะไรที่เรารู้สึกว่าเราเห็นว่ามันไม่สมควรหรือมันเกินกว่าที่มันควรจะเป็น
ปรากฏเป็นหมอป่วยหนักกว่าเดิม ป่วยจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เราเป็นหมอเองเรารู้เลยว่าโรคของเราเป็นโรคเรื้อรัง
ก็อย่าไปจ่ายแค่นั้นเอง อะไรที่มันสมน้ำสมเนื้อที่รู้สึกว่าเราทำแล้วสบายใจก็ทำแค่นั้นเลย
และอายุเรา ต้องติด เราต้องกินยา ยา6-7 เม็ดนะครับ
นี่เราต้องสแกนมากขึ้นมาเราจะไปหมอไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตายชีวิตแค่ 3 ปี
สแกนไม่ไหวหรอกค่ะ เราไม่สามารถรู้
อืม
ในตอนนั้นรู้สึก
ได้หรอกว่า
แยกคนไม่ออก
เลยว่าแค่ดอกไม้สองสำหรับการ
จริงๆแล้วอ่ะ เบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่สำหรับเกรซก็
อืม
แล้วก็พยายามเปิด
รู้สึกว่า เราดูกับใครแล้วสบายใจเราก็ดู
เมื่อเราอายุ 20 ปีเจอผ่าน
สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าค่ะว่าเรา
โรคเรื้อรัง แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมในตัวเองไม่
เลือกที่จะ เชื่อหรือเราเลือกที่จะ
ทำงาน ผ่านไป 10 ปีนะครับทรง
จ่ายเงินเพื่อทำบุญหรืออะไรยังไงแบบใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร่างกาย ซึ่ง
ส่วนใหญ่เชื่อไหม
ปกติพี่เกดดูดวงบ่อยไหม
แต่ยังไม่ได้รู้สึกว่าแข็งแรง
เมื่อก่อนนะดูบ่อยค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มเชื่อในพลังของตัวเอง
บิลลี่เลยบอกว่า
อ๋อ
ก็ไปน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอย่างไร
เออ
อย่างก่อนหน้านี้ก็เหมือนมีรูปเรากับ
คำตอบที่เป็นต้นเหตุ
ค่ะ
อาจารย์อุ๋ยในโซ
ปวด
ค่ะ
เชียลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
และจากตรงนั้นก็
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่ามันเป็นรูปอะไร
เอามาใช้กับตัวเอง 20 ปีผ่านไปสุขภาพขึ้นนะครับ longevity เรื่อยๆและ
คือสำหรับเกรซเนี่ยสำหรับเกรซนักแสดงคนอื่นๆนะคะก็คือไปก็ไปดูดวงกับอาจารย์ปกติเลยค่ะอาจารย์ก็ไม่มีการ
ขจัดเอาลูกระเบิดการสู้โรคนะของสุขภาพได้ 100%
ที่ว่าจะให้เรามา
ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังที่มัน
ต้องทำบุญหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเป็นตัวเราที่เราอยากที่จะบูชาเองใช่ค่ะ
ไม่มีทางแก้แล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับไม่ใช่แค่นั้นเราสุขภาพแข็งแรงขึ้น
แต่ตอนนี้พอมันเกิดประเด็นขึ้นกับอาจารย์อุ๋ยอย่างเงี้ยทาง
แล้วก็อยู่กับเพื่อนนะครับ
ค่ะ
พี่เกดรู้สึกยังไงบ้างมีแบบแอบตกใจไหมอะไรเงี้ย
และในโครงการได้เยอะ ทำงานได้
คือเกดเอาจริงๆเกดเพิ่งได้เห็นข่าวเมื่อวานเอง
คนที่ น่าจะรู้นะครับว่า ทำงาน 6วัน
เพราะว่าฉันอ่านหนังสือสอบทั้งวันฉันก็ไม่ได้ติดตามข่าวอะไรเลยแล้วก็ยังไม่ได้ส่งอะไรหาอาจารย์เลยแต่ก็มีเห็นอาจารย์ที่โพสต์
นะครับเที่ยงคืนทุกวัน โรคอุบัติเหตุ
เหมือนกันค่ะเห็นที่อาจารย์โพสต์เมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เลย
ตอนที่เราเด็กๆ
เธอช็อกไหมล่ะ
คือช็อกไหมเกรซยังไม่ได้ติดตามข่าวดีๆว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่สำหรับตัวเกรซเองก็คือ
ไทยอีกครั้ง
อาจารย์ยังไม่เคยมา
หมายความว่าเราเข้าใจว่าแพทย์ปัจจุบันจะทำให้
ทำให้เรารู้สึกลำบากใจหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับตัวเกรซใช่
คนทุกคนแข็งแรงได้
สำหรับตัวเคสเราใช่ไหม
ค่ะ ใช่สำหรับเคสของเกรซเองอะค่ะ
ปี 1900 สโลแกนต้องหายไปคือยินหมอตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
มัน
อาจารย์
ส่วนตัว
ไม่มีแบบ
HIV
หลายคนโดนแบบ
เท่านั้น
ทีละคนเนาะ
ว่าอ่ะ
HIV คือ
ใจเย็นๆจ้า
ไม่บางคนมันโดนเรีย
นะครับแต่คุณกลัวมากเพราะภาษามันน่าตายกับเรานะครับยุคนั้นนะครับ
กค่าใช้จ่ายเรียกอะไรอย่างเงี้ยเราจะเคยเจอเป็นเคสแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ค่ะ
โครงการก็หายไปนะครับ
ไม่เจอค่ะสำหรับตัวเกรซนะอันนี้ไม่ได้ออกมาแบบ
มีแค่ปีหนึ่งก็เริ่มออกครับว่าแพทย์ปัจจุบันโรคนี้
พูดเพื่อปกป้องหรืออะไรยังไงนะคะคือสำหรับเกรซเกรซพูดความจริง
1996 เกิดศาสตร์ต่อไปที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันมีศาสตร์ของ functional เข้ามาก่อน
คือแต่ละคนก็อาจจะมีแต่ละเคสที่แตกต่างกันไปส่วนตัวของเกรซเองอะเกรซไม่ได้สัมผัสในมุมนั้น
กดสไลด์ต่อไปนะครับ ซึ่ง NKS ครับคอนเซ็ปต์เดิมๆที่เราเคยใช้อาจจะเปลี่ยนใหม่ในยุคหน้านะครับ
แล้วก็เกรซเองไม่ได้ทราบลึกๆรวมถึงข้อมูลของคนอื่นด้วยแต่ถ้ามีผู้เสียหายหรืออะไรก็เป็นพร้อมเป็นกำลังใจให้ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยึดติดว่าอะไรยังไงเราดูกับใคร
ยุคเดิมแพทย์ปัจจุบันเกิดจากการเจอเพนิซิลลิน เจอเชื้อโรคเจอยาฆ่าเชื้อโรค เราเอาชนะการเจ็บป่วยจากโรคได้
คือ เกรซเป็นคนสบายๆเฉยๆแต่ถามว่าเรื่องนี้เกิดความเสียหายกับตัวเองไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ค่ะ
ฉะนั้นในอดีตนะครับที่คนตายด้วยไข้อหิวาไข้ทรพิษไข้เหลืองไข้กาหลังไข้รากสาดน้อยรากสาดใหญ่ทั้งหลายหายไป
ส่วนตัวเราสนิทกับอาจารย์ไหมคะหรือว่าไปดูดวงปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปเลย
แต่คนยังตายอยู่แต่ตายด้วยโรค
ก็ดูดวงกับอาจารย์นะคะแล้วก็คือเกรซก็รู้สึกว่าเกรซว่าเราอาจจะต้องแยกแยะในเรื่องของว่าในเรื่องของการดูดวงอีกเรื่องนึง
หัวใจโรคมะเร็งนะครับ ซึ่ง ในอดีตเรารักษาคนด้วยยา ปัจจุบันเรายังใช้แบบนั้นอยู่
ในเรื่องของการบูชาหรือการทำบุญอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว
แต่ในอนาคตนะครับ 2020 เป็นต้นไป
มันแยกกันค่ะ
เราเริ่มรักษาคนด้วยเชื้อโรค
แยกให้เป็นคนละ point ไปเลย
ใช่ให้เป็นคนละ point กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในอนาคตเป็นโรคนี้กินเชื้อนี้เป็นโรคนี้กินเชื้อนี้ดังนั้น
หลังจากนี้การทำบุญกับวัด
ทำบุญค่ะยังเชื่อ
ในช่วง transition phase ปี 2000 ถึง 2020 คือการเปลี่ยนผ่านแนวคิดเราไปปัจจุบัน
มั่นในการทำบุญเสมอ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำบุญ แล้วมันไม่ได้เกินกว่ากำลังของเราอะ
ที่เราพบว่า แพทย์ปัจจุบันล้มเหลว
เกรซก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ยังเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราจะสแก
และศาสตร์เหล่านี้จะมาในปี 2000 2010 แน่นอน มือถือก่อนปี
นยังไงอะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับจริต
2000 เรายังเป็นอีริคสันเรายังเป็นแบตเตอรี่ใครจะไปคิดครับว่าไม่ถึง
แล้วก็มันขึ้นอยู่กับ inner ของเรามากกว่าในตอนทำถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่า
10 กว่าปี เราสามารถวิดีโอคอล
เราสบายใจอะ ก็ทำถ้าทำรู้สึกว่าโอ๊ยไม่รู้ว่าเขาเบื้องลึกเบื้องหลังจะอะไรยังไงมันจะไม่สบายใจ
สิ่งเหล่านี้ล้มการค้าการขายเปลี่ยนรูปแบบการตลาดใหม่ เรามีรถไฟฟ้าใครจะไปคิดว่าไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับและเช่น
เก็บเงินไว้กับตัวค่ะ อย่าทำ
ครับแล้ว
เดียวกัน
ดี
ตอนนี้พี่เกต
ในระบบสุขภาพ
ที่สุด
แล้วพี่ตอนนี้พี่เกตเลือกทำบุญกับ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับเอาละนะครับ
วัดนี่ยังไงบ้างพี่ใน choice ของพี่เกตที่จะเลือกทำ
สิ่งหนึ่งในปี
คือสำหรับเกรซนะเกรซทำในที่ที่เกรซรู้สึกสบายใจ
1996 มีหมอคนหนึ่งที่พูดว่าถ้าเราไม่กิน
อืม
แล้วก็ทำในที่ใหม่ๆแต่ไม่ได้ต้องทำที่ละเยอะๆ
ปอดหัวใจแก้ที่ปลายหัว ถ้าร่างกายเราเหมือนต้นไม้
ไม่ได้มีใครเข้ามาเรียกร้องให้เราจะต้องจ่ายเงินเยอะๆในการทำบุญ
กิ่งก้านใบดอกผลเหล่านี้เนี่ยนะครับคือหัวใจปอดตับไต
ไม่จำเป็นต้องวัดดังพระ
ใช
เส้นผมเราจะ
ดังอะไร
่ใช่ใช
ทำให้เส้นผม่ผิวพรรณหัวใจหนังกระดูกแข็งแรงนู่นนี่นั่นนะครับ
เกรซเชื่อว่า เราสามารถทำบุญได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดด้วยซ้
เช่นเดียวกันแพทย์
ครับ
ำเป็นมูลนิธิหรือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรงพยาบาลเป็นอะไรก็ตามหรืออาจจะข้างทางอะไรอย่างเงี้ยคือ
เหล่านี้ก็มองเหมือนกัน การที่กิ่งก้านใบดอกผลแข็งแรงนั้นก็เกิดจากรากที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนไม่ได้สนใจรากมากแต่สนใจ
มันเยอะแยะมากมายอะค่ะที่เราสามารถที่จะ
กิ่งอย่างเดียวนะครับ รากที่เน่าทิ้งได้
ทำบุญได้แล้วก็มีที่ที่น่าเชื่อถือ
เมื่อกิ่งก้านใบพังเรา
ครับ
อย่าไปหมดศรัทธากับการทำบุญ
ไปกิ่งก้านใบทิ้ง เราไม่ได้แก้ที่รากยังไงก็ตาม
อืม
ถึงแม้จะเศรษฐกิจไม่ดีเราก็อาจจะลดการทำบุญลงมาหน่อย
ไม่มีทางที่จะฟื้นกลับขึ้น นะครับ สไลด์
อืม
จากที่เราเคยทำพันเราก็อาจจะลดลงมาเป็นหลักร้อย
ต่อไปครับ ในระบบของแพทย์ปัจจุบันเรามีทุกระบบเลยครับเราไม่แค่ตรวจ
บาทหนึ่ง
หัวใจปอด
ก็เป็นเงิน
ก็เป็นเงินก็ทำ
เราแยกร่างกายออกจากกันเลยครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไปหาหมอชั้นหนึ่งเราไปหาหมอสูชั้นหนึ่งเราไปหาหมอ
ถูกปะเราอย่าไปแบบหมดศรัทธาค่ะเกดว่า ทุกวงการทุกที่มีคนที่ดีและไม่ดี
มือถือชั้นหนึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้มันมีออกมาให้เราได้เห็นเนี่ย
แต่ร่างกายของเราร่างกายของเรา
ก็ถือว่า
ไม่มีใครดูแลราก
เป็นบุญของประเทศเนาะ
ดังนั้น
อืม
ในศาสตร์ของ
ที่เราได้เบิกเนตรให้เราได้ตาสว่างในบางมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
functional ชื่อว่ารากที่ทำให้เป็นอาการได้ทุกระบบ นะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายหลายๆคนที่เขาได้
รากเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนในโรงพยาบาลมีอะไรบ้างสไ
บริจาคเงินเข้าวัด มันเกิดแล้วเพียงแต่ว่าปลายทางมันอาจจะ
ครับ
ไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง
ก็
เป็นกำลังใจให้
สาธุ
บรรลุ
สาธุ
สาธุสาธุ
อ่ะล่าสุดแต่งชุดไข่เจียวเหรอ
ใช่
มันยังไง
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
เออ
มันก็ต้องเต็มที่ป่ะ
เท่าไหร่นะ
มันคืองานเลี้ยง anti aging ค่ะ แล้วเป็นธีม Thailand Soft Power เราก็เลยเลือก้เลย
โอ
ดังเลยล่ะ
กระแสเลยแหละ
ดังเลย
ก็คือเราก็ก่อกระแส
เราไม่ 4,500 400,000 4,500ทำไม 450,000ไป
อ่
ไข่เจียวปู
เลย
าอันนี้คือแพงสุดแล้ว
450,000
อันนี้แพงสุดแล้วใครจะแพงกว่าฉันอีก
แพงสุด
มาซีอย่างเงี้ย สนุกสนุกใจจอย
พอยตกพอย
ถูกพอยต์เลย
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเนาะ
ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะไข่เจียวปูของเจ๊ไฝอ่ะเป็น Thailand Soft Power นะคะ จริงๆ Soft Power มีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไข่ผำที่เป็น superfood อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือหลายอย่างมากเลยที่เป็นที่จริงแล้วเป็น Soft Power ที่สามารถที่จะดึงคนมาได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นน่ะ
ก็ตัดเรื่องดราม่าราคานู่นนี่นั่นไป
เออ
เออใช่ถ้าตัดเรื่องนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
แต่มันก็มีมาใช่ไหม
อะไรนะคะ
ดราม่า
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่แต่ละคน
เรารับหยุดอยู่แล้ว
เรารับหยุดอยู่แล้ว จะไม่ว่าจะอะไรยังไงศาสตร์
เออ
anti aging longevity อะไรก็เอามาเถอะนะคะก็สบายสบายค่ะ
เออ
ใช่
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอาไปเกณฑ์ถ่ายรูป
เลิศ อ่ะอินเสิร์ต
อ่ะฝั่งนี้ก่อน